หลังเกษียณอยากมีรายได้ 500-600 ต่อวันทำยังไง มาดูกันค่ะ แนะนำอยากให้ลองเอาซาลาเปาไซส์ M ลุงแก่นไปขายเลยค่ะ สินค้าลุงแก่นนะคะ ขายง่ายมากแค่มีหม้อนึ่งแบบนี้นะคะ ก็ขายได้เลยซาลาเปาไซส์ M นะคะ1แพ็คก็จะมีเป็น 9 ลูกแบบนี้ค่ะ สามารถขายได้ถึง 6 ไส้เลยค่ะ ก็จะมีเป็นไส้หมูสับ หมูแดง ไส้ครีม ถั่วดำ สังขยา แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ 1 ลังก็จะมี 30 แพ็คนะคะ ราคา 2,574 บาท ส่งด่วนส่งฟรี 1 วันได้รับเลยค่ะ ในเซ็ตนะคะก็จะมีของแถมให้ครบจบเลย ไม่ว่าจะเป็นป้ายเมนูแบบนี้นะคะ เอาไว้ติดหน้าร้านเรียกลูกค้าได้เลยค่ะ ตอนนี้ร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ เราก็จะมีเป็นตัวป้ายคนละครึ่งแถมให้ไปติดหน้าร้านเลยค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ เราก็จะมีเป็นตัวคู่มือทำกำไร แล้วก็หาทำเลให้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรามีเป็นใบบันทึกยอดขาย แล้วก็ใบเช็คสต็อกให้ด้วยค่ะ วิธีการขายนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็เอาซาลาเปาลงไปนึ่งได้เลยค่ะ จับเวลาแค่ 12 นาทีก็ขายได้เลย พอครบ 12 นาทีนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะซาลาเปาไซส์ M นะคะ แนะนำให้ขายลูกละ 15 บาทค่ะ 1 แพ็คมี 9 ลูกก็จะขายได้ 135 บาทค่ะ หมดเซตนี้ 30 แพ็คนะคะ ขายได้ถึง 4,050 บาทค่ะหักต้นทุนแล้วจะได้กำไร 1,476 บาทเลยค่ะ ถ้าสนใจอยากเอาซาลาเปา M ไปสร้างรายได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าพร้อมขาย เดี๋ยวมีทีมน้องแอดมินทักไปเปิดบิลและจะส่งสินค้าให้เลยค่ะ